หมู่บ้านตรงเนี้ยยังมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปในปี สองพันสิบเอ็ด เราจะพบว่าหมู่บ้านตรงนี้หายไป แล้วก็หมู่บ้านตรงเนี้ยมีแต่ซากบ้านดูดิสิ่งแรกที่เห็นเลยคือทะเลสีน้ำเงินจนผมซูมออกมานะครับผมพบว่ามันมีเส้นอะไรไม่รู้เห็นแล้วแบบ ขนลุกอะลงวัดแบบละเอียดนะครับยาวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรโคตรยาวนะครับหรือว่านี่อาจจะเป็น อ่า SCP สามพัน ไอ้งูยักษ์ตัวนั้นอะและประเด็นคือเอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเราจะเอาพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับไปเที่ยวรอบโลกของใครน่าสนใจเนี่ยได้รับเลือกไปเที่ยวแน่นอนแต่ถ้าเกิดของใครนะครับที่ส่งมาเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้รับเลือกสักทีเนี่ยก็ลองหาพิกัดที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็ไม่ซ้ำกับที่เราเคยไปมาแล้วเนี่ยได้ออกแน่นอนนะยังไงก็ลองไปหาพิกัดแปลกๆมาคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณแสงพาชาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามบอกว่าพี่ครับพาไปดูคือเหมือน Hill of Swords เลยครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกัน Hill of Swords เนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็น ลานที่เต็มไปด้วยดาบนะครับผมลอง search หาข้อมูลแล้วนะครับมันเป็นฉากหนึ่งในเรื่อง Berserk นะครับนี่ภาพก็ประมาณนี้นะครับก็ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าที่เต็มไปด้วยดาบปักนะครับไม่รู้ว่ามันมีความหมายทางภูมิศาสตร์หรือว่าสำคัญอย่างไรอ่ะนะครับแต่ที่นี่ก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับที่ ตั้งอยู่ ในประเทศจอร์เจียนะครับมันอาจจะมีอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันดูแบบเหมือนมีศาสนสถานอะไรอยู่นะครับนี่คือมองจากด้านล่างขึ้นไปนะก็มีดาบปักอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเป็นภูเขาหรือว่าเนินเขาแห่งดาบอะไรแบบทำนองนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นี้มาอาจจะมีความสำคัญหรือความน่าสนใจอะไรบางอย่างก็ได้นะครับดูดูไปมันก็เหมือนอยู่นะก็อยู่ในส่วนหุบเขาตรงนี้นะครับของโลกเลยประเทศไทยอยู่ไหนนะประเทศไทยอยู่นี่นะครับโอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยนะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ Normal Guy หนึ่งสามเก้าแปดนะครับบอกว่าพี่ครับลองลงไปดู Street View ตรงนี้แล้วปรับไปที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเจอรถบรรทุกตกข้างทางครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดภาษาก็ไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่ พระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ที่ถนนเส้นนี้เลยถ้าเกิดเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับแล้วบอกว่าให้เราย้อนไปในปี สองพันสิบเอ็ด นี่ท้ายสุดเลยเราจะพบกับรถที่ตกข้างทางนะเป็นสิบล้อที่แฉลบมาจากเลนนี้นะนี่ลุงคนขับก็กุ้มเลยกุ้มเลยรถแบบแบบนี้นะครับไม่รู้ขนอะไรมาแต่ดูแบบหนักมากๆเลยนะดูดิมันแทบจะฉีกขาดอยู่แล้วดูดูหน้ารถหน่อยนี่หน้ารถก็ประมาณนี้นะครับคนขับปลอดภัยนะครับคนอื่นก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะก็ถูกจับภาพด้วยรถ Google Street View พอดีนะครับโอ้โหแฉลบมาจากตรงนี้เลยเหรอน่าจะเบียดมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับปึ๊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 บแล้วก็ลงข้างทางไปตรงนี้นะครับดีนะไม่แฉลบมาฝั่งนี้ถ้าแฉลบมาฝั่งนี้ต้องมีคนเจ็บบ้างแหละนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่จับภาพอุบัติเหตุได้บนท้องถนนในประเทศไทยพระนครศรีอยุธยานะครับในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะบนถนนพหลโยธิน โอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณสนธยาเก้าแปดแปดห้านะครับบอกว่าพี่ลองย้อนเวลาภูเก็ตในปีสองพันสี่หน่อยครับ หลังจากเกิดสึนามิแล้วมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่ไม่ทราบ ที่ไม่ทราบครับแล้วก็ให้พิกัดมา แล้วก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยเราต้องย้อนเวลานะครับไปในปีสองพันสี่อย่างนั้นเหรอ เราใช้อะไรย้อนได้นะน่าจะต้องใช้ Google Earth Pro นะครับในการย้อนเวลาไปในปีสองพันสี่ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับเราลองย้อนเวลาไปในปีสองพันสี่สิ อ่ายี่สิบปีที่แล้วเลยนะสองพันหก สองพันสี่ อ่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอซึ่งสึนามิเนี่ยนะครับสองพันสี่ไม่รู้ว่าหลังหรือก่อนนะแต่ดูแล้วน่าจะหลังนะครับ มันมีอะไรเหรอตรงเนี้ยที่ปักมา ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรนะ ลองเลื่อนไปหน่อยหนึ่งสองพันหก เรามาดูพื้นที่กันนะครับก็เต็มไปด้วยน้ำเลยตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้มีไหม มีภาพก่อนหน้านี้ไหม ซึ่งผมเคยลองหาภาพ Street View ก่อนหลังสึนามิเลยนะผมว่าในภูเก็ตอะไรพวกนี้นะครับมันไม่ค่อยมีภาพแบบก่อนหลังที่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเนี่ยเราเราลองปรับมาหลังหลังจากเกิดสึนามิแล้วก่อนสึนามิอะไรเงี้ยภาพมันไม่ค่อยแบบอ่าดูเห็นความแตกต่างของริมตลิ่งเมื่อไหร่ซึ่งสึนามิเนี่ยมันกวาดแบบ ยิ่งใหญ่มากๆถามว่ามันสามารถเห็นชัดได้ที่ไหนนะครับตรงนี้ภูเก็ตอ่ะสังเกตได้ว่าสึนามิมันเกิดที่ตรงนี้นะครับพอภูเก็ตเนี่ยมันโดนหางเล่แบบท้ายๆแล้วสิ่งที่ตัวอ่ะที่โดนเต็มๆนั่นจริงเลยคืออินโดนีเซียนะครับเราลองซูมเข้ามาในชายฝั่งแถบเนี่ยที่โดนเต็มๆสักบ้านหนึ่งแล้วเราหาหมู่บ้านนะเราเห็นเห็นชัดมาก อ่ะแถวๆนี้แล้วกันน่าจะชัดเจนสุดนะครับสองปีสองพันสี่นะครับหมู่บ้านตรงเนี้ยยังมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปในปีสองพันสิบเอ็ดเราจะพบว่าหมู่บ้านตรงนี้หายไป แล้วก็หมู่บ้านตรงเนี้ยมีแต่ซากบ้านดูดิอันนี้เป็นที่ชัดเจนมากแล้วตรงนี้มีแอ่งน้ำเกิดขึ้นมานะครับ ชัดเจนมากว่าก่อนและหลังสึนามิเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงดูดิอันนี้ก่อนเกิดสึนามินะครับก็จะมีหมู่บ้านอยู่ริมทะเลเต็มไปหมดเลยพอเกิดสึนามิปั๊บหายแรงมากตรงนี้คือโดนเต็มเต็ม เต็มเต็มเห็นแบบชัดเจนมากๆนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ฟื้นฟูขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตรงที่เคยมีหมู่บ้านตรงนี้ก็กลายเป็นพืชไร่พืชสวนคนก็เริ่มเข้ามาอยู่แบบปกติแล้วนะครับ ใครที่เกิดทันสึนามิปีนั้นนี่มันร้ายแรงจริงเลยนะครับก็คือเนี่ย มันแถวๆเนี้ยบึ้มมาทีก็ควาดเข้ามาโดนประเทศไทยก็โดนแถวๆเนี้ย แล้วกวงภูเก็ตอะไรเนี้ยโดนกันเต็มๆเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับสึนามินะอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องข้อมูลนะครับลองหาข้อมูลใน YouTube ดูนะครับสำหรับใครที่เกิดไม่ทันพิกัดต่อมานะครับอันนี้ให้พิกัดมาเฉยๆเลยนะครับแต่ผมลองเข้าไปดูมาแล้วแค่ให้พิกัดมาเฉยๆนะครับแล้วพิกัดมันแปลกเนี่ยก็ได้รับเรื่องเหมือนกันนะผมเข้าไปดูปั๊บสิ่งแรกที่เห็นเลยคือทะเลสีน้ำเงินจนผมซูมออกมานะครับผมพบว่ามีเส้นอะไรไม่รู้เห็นแล้วแบบ ขนลุกอะดูดิ ในทะเลมันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ เหมือนงูยักษ์เงี้ยหรอเหมือนเป็นเทือกเขาแล้วที่คดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนพยาธิอะพยาธิชอนโลกนะครับในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะมีตรงนี้แหละที่แบบอะไรครับเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะดูเป็นคดดิคดแบบว่าถึงมันจะเป็นหุบเขาอะไรก็ตามแต่เป็นคดแบบว่าคดเป็นงูมากเลยนะครับปกติหุบเขาอะเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทั่วๆไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับว่าพื้นโลกอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นการ render ขึ้นมานะครับก็ทำให้เราขนลุกได้เหมือนกันนะเนี่ยพื้นที่ก็ไม่ค่อยอะไรแต่อันเนี้ยมันชัดมากเลยทำไมถึงเป็นอย่างนี้น่าสงสัยเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่านี่คือการสแกนผิว จากใช้อะไรก็แล้วแต่คลื่นอินฟราเรดอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับบอกมันสยองอยู่เหมือนกันนะเห็นแล้วขนลุกปะล่ะอันนี้คือพยาธิไชโลกเลยครับแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับวัดทางตรงโดยที่ไม่ขยายนะครับ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย เมตร กิโลห้าสิบสี่กิโลนะครับเรียกได้เลยว่าดีมาก ลงวัดแบบละเอียดนะครับ ยาวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรโคตรยาวนะครับหรือว่านี่อาจจะเป็น อ่า SCP สามพัน ไอ้งูยักษ์ตัวนั้นอะแล้วประเด็นคือ มันนั้นอยู่ในทะเลอินเดียด้วยนะซึ่งข้อมูลของ SCP สามพัน ตัวนั้นอะนะครับบอกว่ามันอยู่ในจุดจุดที่มันอยู่ในของ อ่า formation ฐานของ SCP มันอยู่ในที่นี้นะถึงมันจะเป็นเรื่องแต่งอะไรก็ตามนะครับแต่มันเสิร์ชอยู่ถูกที่ซะด้วยซึ่งผมจำได้ว่ามันมีตรงนี้อีกที่หนึ่งไม่รู้ว่าโดนลบไปยังนะนี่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 อันนี้ก็เป็นอีกร่องรอยหนึ่งที่ดูเป็นงูยักษ์ครับอันนี้ผมไม่ต้องใช้นี่เลยผมแค่เลื่อนเลื่อนมาผมก็เจอได้นะครับนี่มาดูบ่อยนี่ตรงนี้ก็ดูเหมือนงูยักษ์ตัวนั้นเหมือนกันนะครับเออมันจะสัมพันธ์กันสำหรับสองอ่าพิกัดนี้นี่ว่าน่าสนใจจริงๆเลยนะครับนี่อาจจะเป็น SCP สามพัน ที่สามารถมองเห็นได้จากอวกาศก็ได้นะครับดูดิยาวมากเลยเนี่ยยาวสุดๆแล้วก็แปลกด้วยโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยพิกัดสุดท้ายวันนี้นะครับบอกว่าตัวอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเนอะบอกว่ากำลังว่ายน้ำอยู่ด้วยนะครับเราลองไปดูกันเลย มองข้างบนเนี่ยนะครับเหมือนเรือนะครับแต่ซูมไปไกลๆเนี่ยสยองอยู่มันเป็นอะไรไม่รู้ยาวๆแล้วก็มีหลายลำเหมือนอยู่กันเป็นฝูง เต็มไปหมดเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเรือนะน่าจะเป็นเรือที่ภาพมันแบบว่ายืดๆหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ก็เรือเห็นไหมเออมันดูไม่เหมือนเรืออีกจะจะแสดงตัวอย่างเรือก็ดูไม่เหมือนเรืออีก อืมเกาะ เออถ้าเกิดมันเป็นตัวจริงมันจะแปลกประหลาดมากอันนี้เรือ นี่เรือแน่นอนแต่อันเนี้ยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรือนะจะเป็นเรือที่วิ่งมาพร้อมกันแบบว่า เรือปกติมันวิ่งติดกันอย่างนี้เหรอ เรือมันไม่ค่อยวิ่งติดกันแบบเป็นฝูงนะมันจะชนกันแล้วแบบวิ่งใกล้เกินไปอะไรเงี้ย เออแปลกว่ะอันนี้แปลกจริงนะครับแล้วผู้ชมคิดว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคือเรือหรือว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ผมคิดว่ามันคือเรือนะแต่ว่าการที่เรือมันแล่นใกล้กันขนาดนี้นะครับก็แปลกอยู่อาจจะเป็นแก๊งเจ็ตสกีแต่ก็ไม่น่าใหญ่ขนาดนี้เป็นอีกหนึ่งปริศนาแล้วกันนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรนะครับที่นี่คืออ่าเกาะสมุยนี่เองนะครับเออคิดว่าอาจจะเป็น บานาน่าโบ๊ทหรือเปล่ามีใครนั่งอยู่หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันโอเคใครอยู่สมุยนะครับรู้ว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรก็ขอไปบอกไว้ได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์นะครับไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกสัปดาห์สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้ใครอยากจะเอาพิกัดมานำเพื่อนๆเที่ยวในสัปดาห์หน้าๆต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยของใครน่าสนใจก็จะได้รับเรื่องในสัปดาห์หน้าต่อไปไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากราบสวัสดีครับ